สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับช่วงวิเคราะห์สรุปมังงะรายสัปดาห์นะครับและสำหรับมังงะในสัปดาห์นี้ของเราก็จะเป็นมังงะ My Hero Academia ในตอนที่ สามร้อยห้าสิบสี่ กันแล้วนะครับโดยตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ตัดมาทางด้านการต่อสู้ของ Endeavor ที่ร่วมมือกับ Hawk นะครับต่อสู้กับ All for One เป็นการต่อสู้กันทั้งตอนเลยนะเป็นการต่อสู้ของรุ่นใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเนื้อหาในตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมโดยตอนนี้เปิดมาเนี่ยมันก็จะเท้าความกลับไปก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเริ่มออกมาต่อสู้กันซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยแผนการกันของทางด้านฮีโร่นะครับซึ่งฮอกเนี่ยก็ได้มาคุยกับเบสจีนิสนะครับถึงแผนการที่จะกำจัด All for One ว่าจะเอายังไงให้เอาชนะ All for One ได้ซึ่งฮอกเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาจากสเตนนะครับที่สเตนเนี่ยได้นำข้อมูลสำคัญจากคุกทาทารอสมาให้กับออไมแล้วออไมเนี่ยก็ได้เอามาแจกให้กับพวกโปรฮีโร่ที่ต้องออกไปต่อสู้นะครับผมซึ่งฮอกเนี่ยก็ได้ข้อมูลสำคัญมาว่าการที่เจ้าชนะ All for One ได้เนี่ยสิ่งสำคัญนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือต้องกำจัดไอ้หน้ากากเครื่องช่วยหายใจของ All for One ทิ้งนะครับที่ All for One มันใส่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอ้หน้ากากอันเนี้ยมันมีความสำคัญกับ All for One มากๆนะครับเพราะว่า All for One เนี่ยมันไม่มีหน้าแล้วใช่ไหมมันโดน All Might เล่นงานในอดีตจนเละเทะไปแล้วใช่ไหมครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาฮอกเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดกำจัดไอ้เครื่องช่วยหายใจหรือว่าไอ้หน้ากากอันนี้ของ All for One ได้เนี่ยฝ่ายฮีโร่เนี่ยจะมีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าไอ้หน้ากากอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างแข็งมากๆเพราะว่าฮอกเนี่ยเคยโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆทีนึงแต่ว่าการโจมตีของฮอกเนี่ยกลับทำอะไรหน้ากากสุดแข็งแกร่งอันนี้ของ All for One ไม่ได้เลยโดยแผนการโดยรวมของฮีโร่นะครับที่พวกเขาเนี่ยได้ตระเตรียมกันเอาไว้ในตอนแรกก็คือพวกโปรฮีโร่เนี่ยจะเอาจำนวนเข้าข่ม villain นะครับเพราะว่าในตอนนี้ villain มันก็มีจำนวนน้อยกว่าฮีโร่ก็ต้องใช้จำนวนเข้าข่มกันนะครับแต่ว่าฮอกเนี่ยบอกว่ามีเพียงแค่ All for One นะครับที่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ไม่สามารถใช้จำนวนเข้าข่ม All for One ได้เพราะว่า All for One เนี่ยมันมีอัตลักษณ์ในการขโมยพลังคนอื่นถ้าเกิดว่าพวกฮีโร่ใช้จำนวนคนมากๆในการเข้าต่อสู้กับ All for One เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะตรงกันข้ามกันนะครับอาจจะเสียเปรียบ All for One ก็เป็นได้เพราะว่า All for One เนี่ยมันเป็นคนที่มีพลังในการขโมยอัตลักษณ์ของคนอื่นใช่ไหมถ้าเกิดว่าใช้จำนวนคนเยอะๆเข้าไปต่อสู้กับมันเนี่ยแล้วระหว่างต่อสู้เนี่ย All for One มันดันขโมยอัตลักษณ์ของพวกโปรฮีโร่ระหว่างต่อสู้ไปด้วยฮอกเนี่ยเลยคิดว่ามันอาจจะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้กับ All for One ไปนะครับการใช้ฮีโร่เข้าข่มดังนั้นการที่จะต่อสู้กับ All for One เนี่ยครับจะต้องใช้จำนวนคนที่มันน้อยที่สุดนะครับเป็นจำนวนที่น้อยแต่ดุดันแล้วนั่นนะครับจึงทำให้คนที่จะไปต่อสู้กับ All for One เนี่ยเหลือเพียงแค่สองคนนะครับคนที่ต่อสู้กับ All for One ตรงๆนะนั่นก็คือฮอกกับ Endeavor Hero Number One กับ Hero Number Two นะครับผมก็เป็นสองโปรฮีโร่ที่ได้ทำการเตรียมแผนแล้วก็ combo ประสานการต่อสู้กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจัดการกับ All for One โดยเฉพาะแล้วก็ได้ตัดมาปัจจุบันนะครับปัจจุบันทั้งสองคนเนี่ยก็มุ่งหน้าเข้าต่อสู้กับ All for One เพื่อทำลายจุดอ่อนของ All for One นะครับก็คือไอ้หน้ากากเครื่องช่วยหายใจนั่นเองนะครับในตอนนี้ All for One เนี่ยก็ได้ทำการปล่อยอัตลักษณ์บางอย่างนะครับไปโจมตีใส่ทั้งสองคนมันเป็นอัตลักษณ์เหมือนกับเป็นเคียวคลื่นพระจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเมื่อปล่อยโจมตีใส่ไปแล้วเนี่ยฮอกก็ได้ทำการกระโดดหลบการโจมตีนั้นมานะครับแล้วก็ให้ Endeavor เนี่ยเป็นคนพุ่งเข้าชนการโจมตีของ All for One นะครับและจากนั้นนะครับ Endeavor เนี่ยก็ได้ทำการระเบิดพลังไฟออกมานะครับแล้วก็ทำลายการโจมตีของ All for One ไปได้และจากนั้นนะครับในกองไฟที่ Endeavor ระเบิดออกมาเนี่ยก็ได้มีขนนกติดไฟนะครับพุ่งไปโจมตีใส่ All for One นะครับผมแต่ทว่า All for One เนี่ยก็ป้องกันการโจมตีจากขนนกของฮอกได้แล้ว All for One เนี่ยก็ได้มีการพูดด้วยนะครับว่าในตอนนี้ฮอกเนี่ยอ่อนแอลงกว่าเมื่อก่อนนะครับทั้งความเร็วแล้วก็ damage ในการโจมตี All for One มันสัมผัสได้จากการโจมตีแรกที่ฮอกเนี่ยได้ทำการใช้ขนปีกนกของเขาโจมตีเข้าใส่หน้ากากช่วยหายใจของ All for One ไปแบบเต็มๆนะครับแต่ว่ากลับทำอะไรไม่ได้เลย All for One เนี่ยเลยรู้ได้ทันทีนะครับว่าในตอนนี้ฮอกเนี่ยอ่อนแอลงนะครับแล้วขนนกต่างๆที่ฮอกเนี่ยได้ใช้ขึ้นมาในตอนนี้มันเป็นขนนกเทียมนะครับที่ถูกคิดค้นแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับส่วนขนนกจริงๆของฮอกเนี่ยมันถูกทำลายไปในตอนต่อสู้กับดาบิในศึกครั้งก่อนไปจนเกือบหมดแล้วนะครับต่อให้แบบใช้พลังรักษาของคุณยาย Recovery Girl ช่วยงอกช่วยสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอในการต่อสู้อยู่ดีนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยฮอกเหลือขนจริงๆของเขาเนี่ยเพียงนิดเดียวนะครับแต่ว่าขนอื่นๆที่เขาใช้ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นขนเทียมที่ถูกสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็คือฮอกโดน nerf ลงอ่อนลงกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะครับความลงความเร็วเนี่ยคือลดหมดเลยนะแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าฮอกเนี่ยเขามาที่นี่เพื่อประสานงานกับ Endeavor ในการต่อสู้แล้วก็โค่น All for One ใช่ไหมตอนนี้การประสานงานกันระหว่างฮอกกับ Endeavor เนี่ยก็เป็นไปได้อย่างดีมากนะครับฮอกเนี่ยเป็นเหมือนตัวล่อส่วน Endeavor เนี่ยเป็นเหมือนตัวเดินหน้าชนตัวใส่พลังแบบสุดขีดโจมตีใส่ All for One นะครับในตอนนี้เหมือนว่า All for One เนี่ยจะติดกับฮอกนะครับผมจน Endeavor เนี่ยมีโอกาสนะครับกำลังจะโจมตีใส่ All for One ด้วยการโจมตีครั้งใหญ่นะครับและ Endeavor เนี่ยก็ได้ทำการพุ่งตัวนะครับเข้ามาประชิดตัว All for One แล้วก็ได้ระเบิดพลังไฟออกมาโจมตีใส่ All for One จน All for One เนี่ยถึงกับต้องเอามือเนี่ยขึ้นมาปัดป้องการโจมตีเลยนะและในตอนนี้เหมือนว่า All for One เนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าการโจมตีของ Endeavor เนี่ยมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับและหน้ากากที่ All for One ใส่อยู่เนี่ยมันก็เริ่มแบบได้รับผลกระทบแล้วนะครับนั่นนะครับมันจึงทำให้ All for One เนี่ยเล่นตุกติกเล่นสกปรกนะครับก็ได้พูด skill ปากนะครับพูดถึงครอบครัว Endeavor เรื่องของดาบินะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมนายถึงหาศพของดาบิไม่เจอนั่นน่ะเป็นเพราะฉันเนี่ยเป็นคนไปเอาตัวดาบิมาเองอะไรประมาณนี้ นั่นนะครับจึงทำให้ Endeavor เนี่ยฟิวขาดเลยนะจากเดิมทีเนี่ยก็รู้สึกโกรธอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอได้ฟังเรื่องของดาบิเนี่ยเลยทำให้ Endeavor เนี่ยโกรธหนักกว่าเดิมอีกนะครับฮอกเนี่ยก็พยายามบอกกับ Endeavor นะว่าอย่าไปฟังมันเลยอย่าไปฟังคำพูดของ All for One มันนะครับมันต้องการจะปั่นหัวคุณอยู่แต่ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่า Endeavor เนี่ยก็ฟังคำพูดของ All for One ไปเต็มๆแล้วก็ได้ใส่พลังแบบบ้าคลั่งนะครับโจมตีใส่ All for One และจากความบ้าคลั่งของ Endeavor ที่โหมโจมตีใส่ All for One แบบไม่หยุดหย่อนนะครับนั่นนะครับมันจึงทำให้ Endeavor เนี่ยพลาดท่าจากการประสานงานกับฮอกนะครับแล้วก็เปิดช่องโหว่ให้ All for One เนี่ยเข้าโจมตีได้นะครับและ All for One ก็ได้ทำการใช้อัตลักษณ์บางอย่างนะครับที่แขนข้างหนึ่งนะครับผมเป็นเหมือนสว่านยาวๆแล้วก็เป็นเหมือนฟันมีจมูกด้วยนะเป็นอัตลักษณ์อะไรสักอย่างนี่แหละโจมตีเข้าใส่ Endeavor นะครับผม Endeavor เนี่ยก็โดน All for One โจมตีเข้าแบบเต็มๆนะครับซึ่งจะบอกว่า Endeavor โดนโจมตีจนแขนขาดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยลองดูภาพดีๆนะครับเหมือนว่าแขน Endeavor เนี่ยมันอาจจะไม่ขาดก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเหมือนตรงเลือดที่มันกระเด็นออกมาเนี่ยมันจะเป็นตรงช่วงแบบซี่โครงหรือว่าตรงช่วงสี่ข้างมากกว่านะครับที่โดนอัตลักษณ์ของ All for One เนี่ยแทงจนทะลุเป็นรูนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เหมือนกันว่าแขนของ Endeavor อาจจะไม่ขาดก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดแขน Endeavor ขาดเนี่ยเราน่าจะได้เห็นเศษซากแขนของ Endeavor มันกระเด็นมาบ้างแล้วนะครับหรือไม่ก็อัตลักษณ์ของ All for One เนี่ยมันกินแขนของ Endeavor ไปแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นแบบรูปปากเหมือนแบบมันพร้อมจะกลืนกินอวัยวะของศัตรูอะไรประมาณนั้นนะครับผม Endeavor อาจจะโดนงับแขนไปแล้วโดนกินไปแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมองอยู่มุมนึงเนี่ยจะเป็นการเจาะทะลุสีข้างกลางลำตัวก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพลังที่ All for One ใช้ในตอนนี้ผมเดานะมันน่าจะเป็นแบบเดียวกันกับที่ All for One เนี่ยเคยใช้โจมตี All Might นะครับที่เป็นแผลขนาดใหญ่ที่ทำให้ All Might เนี่ยทำงานเป็นฮีโร่ไม่ได้ที่เราเห็นแผลขนาดใหญ่ของ All Might ตรงท้องอะครับผมว่ามันน่าจะเป็นอัตลักษณ์อันนี้ของ All for One นั่นแหละที่โจมตี All Might ไปในตอนนั้นนะครับแล้วพอมาในตอนนี้ก็โจมตีใส่ Endeavor แบบเต็มๆนะครับผมซึ่งก็ต้องมารอดูกันในตอนหน้านะครับผมว่า Endeavor แขนขาดหรือเปล่าหรือว่าแค่ตัวทะลุตัวเป็นรูนะครับผมแล้วเมื่อ All for One เนี่ยโจมตี Endeavor ที่บ้าคลั่งจนบาดเจ็บสาหัสนะครับฮอกที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยก็ช่วยไม่ทันนะครับผมก็ช็อกมากๆที่ Endeavor เนี่ยโดนโจมตีจนบาดเจ็บหนักนะครับผมและในตอนนี้ฮอกที่พุ่งตัวเข้ามาใกล้ All for One เนี่ย All for One มันก็เหมือนจะกำลังปล่อยคลื่นพลังอะไรบางอย่างนะครับเป็นคลื่นพลังไฟฟ้าเนี่ยไปโจมตีใส่ฮอกที่พุ่งตัวเข้ามานะครับผมซึ่ง All for One เนี่ยบอกว่าระยะแค่นี้นายเนี่ยหลบไม่พ้นแน่การโจมตีในครั้งนี้จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนี้ฮอกเนี่ยก็คิดว่าแย่แล้วสิเราหลบการโจมตีนี้ไม่พ้นแน่และ All for One นะครับก็ได้ปล่อยการโจมตีของตัวเองเนี่ยไปใส่ฮอกแบบเต็มๆนะครับผมแต่ทว่าในตอนนั้นเองเนี่ยระหว่างที่ฮอกกำลังเข้าไปช่วย Endeavor แล้วก็กำลังจะโดนการโจมตีจาก All for One เนี่ยครับในตอนนั้นเองเนี่ยจิโร่กับโทโคยามิเนี่ยครับก็ได้เข้ามาช่วย ฮอกเอาไว้ได้ทันนะครับผมจิโร่เนี่ยได้ทำการใช้อัตลักษณ์หูฟังของเธอเนี่ยครับใช้เป็นกำแพงคลื่นเสียงนะครับป้องกันการโจมตีจากคลื่นกระแทกของ All for One เอาไว้ได้นะครับจึงทำให้ฮอกเนี่ยไม่โดนการโจมตีจาก All for One แล้วซึ่งจิโร่ที่เข้ามาขัดขวางการโจมตีของ All for One เนี่ยครับตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้นั่งอยู่บนหลังของโทโคยามินะครับผมที่ใช้ Dark Shadow บินอยู่นะครับซึ่งโทโคยามิเนี่ยก็ยังไม่ค่อยถนัดในการบินล่อนแบบนี้นะครับผมซึ่งจิโร่ก็ได้บอกกับโทโคยามิว่าเฮ้ยโทโคยามิอย่าโยกเยกสิบินให้มันตรงๆหน่อยการโจมตีเนี่ยมันโยกเยกหมดแล้วโทโคยามิเนี่ยก็ได้บอกกับจิโร่กลับไปว่าก็ตอนเนี้ยฉันยังไม่ชินกับการบินนี่นะก็นั่นแหละครับในตอนนี้เด็กสองคนที่ไม่คิดว่าจะโผล่มาในการต่อสู้ที่มันอันตรายขนาดเนี้ยก็ได้โผล่เข้ามาช่วยชีวิตฮอกกับเอนเดเวอร์ไว้ได้ทันนะครับผมซึ่งฮอกเนี่ยก็ได้ตะโกนบอกกับทั้งสองคนกลับไปนะว่าโทโคยามิแล้วก็เด็ก ยู เอ น่ะกลับไปเลยไม่ต้องเข้ามายุ่งในการต่อสู้ครั้งนี้เพราะว่าการต่อสู้ครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การต่อสู้ที่พวกเธอเนี่ยจะเข้ามายุ่งได้ถ้าเกิดพวกเธอเข้ามายุ่งเนี่ยพวกเธอตายแน่แต่ว่าโทโคยามิก็ได้ตอบกับฮอกที่เป็นอาจารย์ของตัวเองไปว่าการที่ผมเข้ามาเนี่ยถึงจะเข้ามาช่วยต่อสู้แทนเอนเดเวอร์ไม่ได้แต่ว่านะถ้าเรื่องการประสานงานกับคุณเนี่ยผมทำได้แน่และในตอนนี้ All for One เนี่ยมันก็รู้สึกหงุดหงิดมากๆนะครับที่โดนไอเด็กสองคนที่ไหนไม่รู้เข้ามาขัดขวางการต่อสู้ All for One เนี่ยมันก็เลยได้ด่าไอเด็กสองคนนี้กลับไปว่าในการ์ตูน comic หรือว่าหนังสือการ์ตูนที่ตัว All for One มันเคยอ่านในสมัยเด็กกับน้องชายเนี่ยไม่ว่ามันเนี่ยจะอ่านกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับไอพวกตัวประกอบหรือว่าไอพวกแมงวีแมงวันที่เข้ามาขัดขวางการโจมตีหรือว่าการทำงานของไวรัสระดับเทพเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องตายแล้วก็กลายเป็นบันไดให้จอมมารเนี่ยเหยียบขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือ All for One เนี่ยต้องการบอกว่าไอเด็กสองคนเนี้ยมันก็เป็นแค่ปลาซิวปลาสร้อยแหละเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเดี๋ยวก็โดนฉันฆ่าแต่ทว่านะครับจิโร่เนี่ยก็ไม่กลัว All for One เลยนะก็ได้ทำการตอบกลับ All for One กลับไปนะครับว่าไอแบบนั้นเนี่ยไว้ค่อยจัดการพวกฉันได้ก่อนเนี่ยนายค่อยมาพูดก็แล้วกันนะ All for One ว่าไปนั่นแล้วก็ยิ้มใส่ All for One ซะด้วยนะครับผมคือไม่กลัว All for One เลยนะครับและจากที่จิโร่เนี่ยตอบกลับ All for One ไปนะครับผมก็เป็นอันจบไปสำหรับมังงะ My Hero Academia ในตอนที่ สามร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องมารอดูกันหลังจากนี้ว่าจิโร่กับโทโคยามิที่เข้ามาขัดขวางการต่อสู้เนี่ยจะมีแผนอะไรมารับมือกับ All for One หรือเปล่านะครับผมเพราะไวรัสที่พวกเขาต้องเผชิญเนี่ยมันเป็นถึงกับระดับ All for One เลยแถมในตอนนี้ Endeavor ก็โดนโจมตีจนเละเทะนะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาต่อสู้ได้อีกหรือเปล่ากลายเป็นกระสอบทรายเต็มรูปแบบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Endeavor ก็เหลือแค่ฮอกเนาะที่พอพึ่งพาได้นะครับผมก็ต้องมารอดูกันในตอนหน้าว่าฮีโร่ทางฝั่งเนี้ยจะเละหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอดูกันโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ